โอเค โอเค เดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวขอถ่ายคลิปแป๊บนึง โอเค รู้เรื่อง สวัสดีครับ มา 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 เจอกันกับช่องสำราญบ้านนา เช่นเดิมเด้อ มาอัปเดตกับข้าวตอนเช้าให้ดู นี่ครับ ต้มจืดหมูสับ ใส่อะไร เขาเรียกอะไร ฟักแฟง นี่ซื้อจากโรงอาหาร ใช้คูปองหนึ่งใบ 20 บาท อันนี้ก็จะเป็นผัดกะเพราไก่ แกงไก่ ว่าผัดกะเพรามันก็ยังไงอยู่ ตามภาพเลย แซ่บๆ ส่วนนี้ก็จะเป็นข้าวกับหมูทอดเรา แซ่บๆ แซ่บๆ เติมพลัง เดี๋ยวโทรกลับ บอกเขาเดี๋ยวโทรกลับ เดี๋ยวโทรกลับ แป๊บนึง เดี๋ยวก็โมโหจนได้หรอก รู้เรื่อง โอเค ตามนั้นแหละ รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็บอกไม่ต้องรอ แค่นั้นเอง โอเคครับ แซ่บๆ แซ่บๆ